ก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คลิปนี้จะมี9เล่มนะครับเป็นชุดเล็กนะครับใบมีดจะยาวอยู่ที่ประมาณ6นิ้ว6นิ้วนิดๆนะครับ ก็เป็นเหล็กแหนบนะฮะตีร้อนนะครับ ชุบน้ำมันนะครับอบคืนไฟนะครับรับคมเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานครับมาพร้อมปลอก PE นะครับแล้วก็คลิปเหน็บนะครับ ก็ จะมี9เล่มนะครับเรียงตามหมายเลขนะครับก็จะมี นะฮะ มี2แบบนะครับแบบ ทิ้งผิวไฟนะครับ มี4เล่มนะครับแล้วก็แบบขัดขาวนะครับกับขัดขาวจะมี5เล่มนะครับ ก็ทรงคล้ายๆกันนะครับ จะมีเล่มนี้นะครับ พอดีลูกค้าเอาไปแล้วนะฮะแบบ ทิ้งผิวนะฮะเหลือแต่ไอ้ขัดขาวนะครับทรงนี้นะฮะ อย่างอื่นเหมือนกันหมดครับ ทรงอื่นเหมือนกันครับ ขัดขาวกับทิ้งผิวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาดูเล่มแรกนะครับ เนี่ยจะมีดนะครับ แบบทิ้งผิวนะครับ สันจะหนาอยู่ที่ประมาณ4มิล 4.8 ถึง 5 มิลนะครับก็อยู่ประมาณนี้เท่าๆกันนะครับ มาดูขนาดความยาวนะครับ นะฮะ คมจะอยู่ที่6นิ้วนะครับแล้วก็ยาวรวมด้ามก็อยู่ที่ประมาณ10นิ้วครึ่งนะครับหรือว่า27 เซนนะครับ อันนี้เบอร์1นะครับก็คมกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 3.6 เซนนะครับ เห็นนะฮะ เป็นมีดพกนะครับ ก็ปลอก PE เหมือนเดิมนะครับ อบร้อนนะครับ เป็นงานอบร้อนแล้วก็ อัดเข้ารูปนะครับ จะเป็นรูปมีดนะฮะ มันจะเข้าพอดีเลยนะครับ มันจะลงล็อกพอดีนะฮะมันจะแน่นไม่หลุดนะครับ จะลงล็อกพอดีคลิป รอบนี้จะเป็นคลิปแบบนี้นะครับเพราะเป็นมีดเล็กนะครับ น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เอาแบบเสียบเข็มขัดได้เลยนะครับพกง่ายครับ จะเสียบพกนอกพกในได้หมดนะครับ ก็คมก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่มละ650 บาทเหมือนเดิมนะครับด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ส่วนหมุดจะเป็นหมุดอลูมิเนียมนะครับสองจุดนะครับ ตรงกลางจะเป็นทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมคือดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาอัดเข้าไปมันจะขยายนะฮะมีเนียมมันจะมีการอ่อนตัวมันจะขยายนะฮะเวลาอัดเข้าไปขยายมันจะทำให้ ด้ามมีดกับตัวเหล็กนะฮะ จะสนิท จะแน่นกว่าเยอะนะครับ เล่ <coughs> มละ650 บาทนะครับราคารวมส่ง นะครับ ก็เล่มที่2นะครับ ตัวนี้จะต่างตรงที่ว่าจะมีรูตรงนี้นะ ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ใบมีดก็6 นิ้วนะครับ นะ อันนี้ยาวรวมด้ามก็ประมาณเดียวกันนะ27 26 27นะครับ ใบมีดก็ยาวประมาณ6 นิ้วนะครับต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับห่างกันนิดๆหน่อยๆนะ ตัวนี้ใบมีดกว้างนะครับ 3.8 นะครับ สันก็จะหนา5 มิล4 มิล4 มิล 8 5 มิล จะอยู่ประมาณนี้ไม่ต่างกันเยอะนะครับ นี่ทิ้งผิวนะครับ นะ ปลอกก็จะเหมือนกันครับ ปลอก PE ครับ นะฮะ เสียบเข้าไปก็จะล็อกพอดีนะครับ เล่มละ650 บาทครับผม ก็แล้วแต่ ชอบนะครับ ชอบแบบไหนนะครับแต่ใช้งานได้เหมือนกันหมดนะครับ นะฮะอันนี้อีกทรงหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ หลังจะเป็นหยักขึ้นอย่างนี้นะฮะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มานะฮะหรือไม่ก็โทรเบอร์โทรมานะครับ แอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมาครับเดี๋ยวผม add ไปนะครับ อันนี้ก็6 นิ้วนะครับยาวรวมได้มันก็27เหมือนกันนะครับ อันนี้จะหนาสุดอยู่ที่ 4.5 เซนนะครับ นะฮะความหนาก็ไม่ต่างกันมากครับ ก็เป็นไซส์มาตรฐานครับผม ความหนาก็จะทำออกมาให้มันใกล้เคียงกันครับ นะฮะ ปอกมีด650 บาทครับ เล่มที่4นะครับ ทรงเดียวกันนะครับมี2เล่มนะครับทรงนี้ ขนาดก็เท่ากันกับเล่มเมื่อกี้นะครับ นะฮะ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ก็เล่มที่5นะครับผม ก็ทรงเดียวกับเล่มที่1นะครับ ตัวนี้ขัดขาวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เล่มที่5ถึงเล่มที่9จะเป็นขัดขาวนะครับ ราคาเดียวกันนะครับผม650 บาทครับ เบอร์6ก็จะเหมือนเบอร์2นะครับตัวที่จะมีรูตัวนี้นะฮะตัวนี้จะขัดขาวครับ นะฮะ ใบมีด6นิ้วเหมือนกันครับผม ความยาวก็ไม่ต่างกันนะครับประมาณ27นะครับ เนี่ยนะฮะ ปลอก PE นะครับ650 บาทรวมส่งครับผม เก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ โอนก่อนส่งให้ฟรีครับ ส่วนเล่มนี้นะครับมีเล่มเดียวนะครับขัดขาวนะครับทรงนี้นะครับ พอดีทิ้งผิวพี่เขาเอาไปแล้วนะฮะ1เล่มนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดู <coughs> ขนาดนะครับ ใบนี้ก็6นิ้วนะครับใบนะครับแล้วก็ ยาวรวมด้ามนะครับ 26.5 นะครับ 26.5 กว้างใบนะครับ 4.4 เซนนะครับ สัน5มิลนะครับ ก็เป็นปลอก PE เหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะฮะปลอก PE นะครับ มีคลิปเล็ตนะครับ นี่นะฮะ เบอร์7 650 เท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้ทรงเดียวกันครับกับเบอร์3กับเบอร์4ทรงเดียวกันนะครับ จะเป็นขัดขาวนะฮะตรงหลังหยักนะครับ ขนาดเท่ากันครับผม ราคาเดียวกันครับ650 บาทครับผม ก็ ทำคมทุกเล่มครับผม นะ ขนาดกำลังดีนะครับพกพานะครับ อันนี้เล่มที่9นะครับ ทรงเดียวกันครับผม ทรงแบบนี้จะมีอยู่4เล่มนะฮะขัดขาว2เล่มแล้วก็ทิ้งผิวไฟอยู่2เล่มนะครับ นี่นะ เหมาะสำหรับพกพานะครับ นะฮะ เปิดคมแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ เลือก ตามความ เหมาะสมเลือกตามใจชอบนะครับว่าทรงไหนนะฮะแต่ใช้งานได้หมดทุกเล่มครับเหมือนกันหมดเลยฮะคุณภาพเหมือนกันหมดครับผม ก็ช่องทางติดต่อเหมือนเดิมครับนี่นะฮะ เบอร์โทรเบอร์เดียวนะครับ 098 794 6165 นะครับ add ไลน์ไม่เป็นให้โทรมานะครับ เดี๋ยวผม add กลับเองนะครับถ้าท่านใด add เป็นนะครับ add ไลน์มาที่ R9N SHOP นะมีตัว S ข้างหลังนะครับเป็นไลน์ใหม่นะฮะ ไม่ต้องใส่ at ข้างหน้านะครับ หรือไม่ก็ลอง add มาเบอร์ค้นหาเพื่อนด้วย ID <coughs> ค้นหาเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ หรือถ้าว่ามันไม่ได้จริงๆให้โทรมาครับโทรมาโดยตรงเลย ผมจะได้ add ไลน์กลับ เพื่อที่ว่าจะได้ส่งรูปสินค้าให้ดู ว่าตรงปกกันไหมนะครับตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ จะได้ชัวร์กว่านะครับ ก็ ถ้าสั่งในใต้โพสต์ใต้คลิปนะครับมันขึ้นที่อยู่มาไม่ครบนะครับแล้วก็เสี่ยงมากครับอย่าไปใส่ที่อยู่ใต้โพสต์ใต้ลิงก์นะใต้คลิปนะครับ แล้วก็ส่วน เบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID Line นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสินค้าพร้อมส่งครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมแล้วก็อุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ชุดหน้าจะหามาลงให้อีกนะครับ ชุดหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดแบบไหนนะฮะชุดเล็กก็ตอนนี้มีแค่9นะครับ มี9เล่มนะฮะ ก็ ชุดเล็ก เล่มเล็กน่าจะ อีกสักพักนะครับหมดชุดนี้ก็น่าจะ นานสักพักอยู่นะครับอาจจะหลายวันนะครับกว่าจะมีอีก ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม